ขณะนี้สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะ
สาธุครับผม
ครับครับครับสาธุสาธุ
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้ม
หลวงตาจะฉันน้ำนะครับ ครับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับวางลงได้เลยพี่เด้อข้างหลังวางลงได้เลยนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้ม
ถ้าหลวงตาข้อรับแล้วเราเราวางลงได้เก็บดอกไม้ไว้บูชาพระที่บ้านส่วนน้ำนะครับนำเป็นเป็นน้ำมงคล นะครับได้เลยนะครับอยากได้คนละสองขวดสามขวดแกะได้เลย
ใครแกะเลย
นะครับ
แต่ไว้แต่ไว้ แต่ครับ จับไว้จับไว้ อ่า
มีคนเก็บนะครับ
เดี๋ยวมีด้านหลังรับนะครับผม
ผู้หญิงถ่ายรูปอย่าอย่าคว่ำนะครับผู้หญิงถ่ายรูปอย่าคว่ำนะครับ
สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมนะครับเนาะ ทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับ สาธุครับ
แต่แล้ววางได้เลยครับวางพื้นได้เลยครับ
ซ้อนเลยครับนะซ้อนเลยสองแพ็คซ้อนนะครับถ้าสองแพ็คซ้อน
ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้ม
สาธุครับผม ด้านหน้านี้จะเป็นปั๊ม พี ที นะครับ ปั๊ม พี ที หลวงตาฉันไปบ้างหาเนี่ย มาไม่ทันต้องมาเร็วกว่านี้นิดนึง <laughs> เจนีมาถวายน้ำหลวงตาครับหลวงตาท่านรับให้อยู่ แต่ท่านฉันไปเมื่อกี้นี่นะครับ
วันนี้นะครับหลวงตาท่านจำวัดที่โรงเรียนวัดทุ่งมะสังนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกามีการทำวัด
โรงเรียนวัดทุ่งมะสัง มิตรภาพที่เก้านะครับเนาะ ชื่อโรงเรียนนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
หลวงตาแตะแล้ววางได้เลยครับวางกับพื้น
โรงเรียนวัดทุ่งมะสังนะครับ
สาธุ
จะไว้ก่อนครับ
น้ำครับ จับไว้
<laughs> สาธุ สาธุครับผม ขอบคุณครับผมพี่ เอฟ ซี นะครับ อ่า อ่าพี่พี่เซเว่นนะครับบอกว่า เอฟ ซี พี่ตั้มเหมือนกันนะครับพี่วางโทรศัพท์ลงพื้น พนมมือครับสาธุ นะครับ นี่ถ้าเรายกไว้แบบนี้หลวงตาท่านจะจะเคาะได้ไวนะครับนี่นี่ญาติธรรมรับชมนะครับเนาะ นี่ ยกแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นี่เร็วมากครับ ท่านเคาะไวมากนะครับญาติธรรม คนไหนถ่ายภาพนี่ผมบอกเลยว่าถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทันนะพี่เนาะ เออ ถ้าเรายกไว้จะไวนะครับ สาธุสาธุครับผม พี่เก็บดอกไม้ด้วยนะเก็บดอกไม้ไว้ ครับดอกไม้หลวงตาให้มอบให้คืนนะครับหลวงตาให้คืนไว้บูชาพระที่บ้านครับ
ขอของให้คนท้องนะครับ
ครับผมหลวงตา อ่า พี่พี่คนท้องนะเอาเอาให้เป็นแพ็คเลยนะเอาให้เป็นแพ็คเลยคนท้องนี่ ท้องไหมท่านนี้พี่ ไม่ท้องเนาะคนท้องให้เป็นแพ็คเลยนะสาธุครับผม
น้ำเตรียมถวายเลยนะครับ
สาธุสาธุนะครับ จะเลี้ยวด้านหน้านี้นะครับจะเลี้ยวด้านหน้านี้
ยกสูงครับยกสูงไว้ ยกสูงไว้
วางโทรศัพท์เลยนะครับวางโทรศัพท์เลยนะครับ ยกน้ำรอถวายเลยครับยกน้ำเลยครับยกน้ำรอเลยครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ
อ่านี่ไวมากนะครับถ้า แต่ละคนนะครับยกขึ้นแบบนี้นะครับเนาะ ส่วนหลวงตาข้อรับแล้วสามารถวางได้เลยนะครับด้านหลัง ด้านหลังวางได้ครับด้านหน้ายกไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้จะเลี้ยวแล้วนะครับ
วางกุญแจรถด้วยครับกุญแจรถวางด้วยกุญแจรถวางด้วยโทรศัพท์วางด้วยครับ
กุญแจรถวาง
ช้านะครับช้าช้า
แจวาง
ตามไม่รับปัจจัยครับถอยเลยครับ
ไปไปใหม่ไปใหม่ได้ไปใหม่ได้ไปไปรอใหม่พี่ อ่าบางคนท่านก็ตกใจนะครับเนาะตื่นเต้นนะครับทำอะไรไม่ถูกก็ไม่ว่ากันครับเดี๋ยวไปรอใหม่ได้อีกรอบครับ อ่าไปรอใหม่ได้เนาะครับเนาะเลี้ยวแล้วครับหลวงตา วัดทุ่งมะสังนะครับตรงนี้เลี้ยวไปตรงซุ้มประตู
เรียบร้อยนะครับเพื่อความเร็วนะครับ
นี่เป็นวัดเจ้าคณะอำเภอบ่อพลอย
พูดใหม่นะพี่
อำเภอบ่อพลอย
วัดเจ้าคณะอำเภอบ่อพลอย
กาญจนาภิรักษ์
ครับผมนะครับ
อำเภอบ่อพลอย
วัดเจ้าคณะอำเภอบ่อพลอยนะครับ
ตอนนี้เดินออกทุดง
อ๋อท่านออกธุดงค์
ขอให้นะครับกุญแจโทรศัพท์ผมขอให้ ไปดักรอนะ
นะครับนี่วัดทุ่งมะสังนะครับ
แตะไปเลยครับแตะหมดเลย
นี่คือด้านในครับ
ด้านหน้าเปิดนะครับด้านหน้าเปิดทางเลยพี่เคลียร์เลยเคลียร์ทางไหม
บอมบอม
เออ
ที่วันนั้นเนี่ย
ลงน้ำเตรียมถวายเลยครับ
อ๋อครับหลวงครับหลวงตา พี่กู้ภัยเด้อนี่ให้ให้ให้ผู้ที่ป่วยด้วยนี่นมนะ ให้ให้ให้เป็นแพ็คเลยเด้อ
ลงน้ำเตรียมถวายเลยครับถวายแต่น้ำด้วยครับ จะโทรศัพท์หมดนะครับ
หลวงตาท่านเจอคนป่วยท่านก็จะมองดูหน้าผมนะครับผมก็รู้เลยว่าท่านจะให้นำนมมอบให้นะครับ สาธุอนุโมทนาบุญครับ พี่ พี่ให้คุณยายด้วยด้วยนี่ให้คุณยายด้วยนี่คุณยายท่านนี้อ่ะมอบให้คุณยายด้วย อ่า
ไม่หายปวดหัวไม่หายปวดหัวไม่หายปวดหัวนะ
วางได้เลยครับด้านหลังวางได้เลยนะครับ
ก้มนะครับยกยกตัวสูงครับมาชิดมาชิดหลวงตาจับน้ำจับน้ำครับ
ถวายเลยครับ
ไม่ต้องก้มนะไม่ต้องก้มอย่าโดนหลวงตา มือแตะไว้มือแตะไว้เอามือแตะไว้ มือแตะไว้
ถวายน้ำนะครับถวายน้ำอย่างเดียวเลยนะครับ ถวายปัจจัยเป็นเงินนะครับถวายปัจจัยเป็นเงินนะครับโทรศัพท์มือถือกุญแจรถวางให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับ
วางน้ำเลยวางน้ำวางไว้เลยวางไว้เลย
ยกไว้รอนะครับยกไว้รอเลยนะครับเก็บพวงมาลัยไว้นะครับ
ผู้หญิงไม่ต้องก้มเยอะนะครับจะโดนหลวงตาครับ ไม่ต้องก้มนะครับ เงยหน้าไปเลยเงยหน้าไปเลยไม่ต้องก้ม
สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ
เงยหน้าเลยครับ แต่แล้วก็วางได้เลย
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับตั้มดั้มซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ